เอาละครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็จะมาทดลองเป็นชาวสวนกาแฟ1วันนะครับมา วันนี้นะครับผมก็มาอยู่ในหมู่บ้านดอยช้างนะครับ ซึ่งเป็น1ใน 7ของหมู่บ้านในโครงการกาแฟอินทรีย์รักษาป่ามีวนานะครับ วันนี้เนี่ยผมก็ได้นัดพี่ๆกันไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอพี่ๆกันเลย แล้วก็นี่เลยครับพี่บุญชัยแล้วก็พี่แอร์นะครับที่อยู่กับเรามาตลอดนะครับ วันนี้เนี่ยผมอยากเรียนรู้วิถีชีวิตที่นี่มากเลยอยากเป็นชาวเกษตรกรสักวันหนึ่งก็คือช่วยพาผมแบบไปลุยหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ วันนี้เตรียมตัวเหนื่อยได้เลยน้อง
<laughs> ได้เลยครับวันนี้ผมจะไปลุยตามพี่นั่นแหละพี่อยากใช้ผมทำอะไรเต็มที่เลยครับ พี่บุญชัยครับก็คือช่วงนี้เนี่ยผมสงสัยมากเลยว่ามันเป็นช่วงไหนของการดูแลกาแฟครับ
เป็นช่วงที่เราเตรียมตัวใส่ปุ๋ย เอาจากเปลือกเชอรี่นะมาทำเป็นปุ๋ยเพื่อลดต้นทุนของเกษตรกรครับ
โอ้โฮสุดยอดไปเลย
ปีหนึ่งเนี่ยจะได้ถึงประมาณ2 ล้านบาทครับ
โอ้2 ล้านเลยเหรอครับประหยัดงบประมาณในการซื้อปุ๋ย
ใช่
ประมาณ2 ล้านนะครับโอ้โฮถือว่าเยอะมากเลยนะครับ
ต้นทุนต่อปีครับ
โอ้โฮสุดยอดครับสุดยอดเลยเอาจริงๆนะคือผมอะก็เป็นชาวเกษตรกรเหมือนพวกพี่นั่นแหละยังไม่เหนื่อยเลยจริงๆยังไม่อยากพักเลยนะผมอะ
ยังไม่เหนื่อยเหรอ
<chuckles>
งั้นเดี๋ยวเรามาทานข้าวเสร็จแล้วมาต่อภาคบ่ายกัน
โอ้โฮ เข้าไปด้วยเหรอพี่
ได้ครับ
ตอนนี้ผมสงสัยมากเลยว่าปกติเนี่ยถ้าสมมุติว่ามาทำไร่ทำสวนอะไรแบบเนี้ยครับผมเห็นพวกพี่ห่อแต่ใบตองเอยใบค้าใบคุ้มเอยทำไมถึงใช้วิธีการแบบนี้อะครับ
ถ้าเวลากินเสร็จนะครับเศษขยะพวกนี้มันสามารถย่อยสลายได้ครับไม่เพิ่มขยะเข้าไปในแปลงในสวนกาแฟครับ
อืม ก็คือว่าง่ายๆเถอะกินเสร็จแล้วก็กลายเป็นปุ๋ยให้กับพวกพืชผักของเราอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
เนี่ยผมอยากจะบอกทุกคนนะว่า เรานั่งกันตรงนี้เนี่ยด้านหน้าของเราเนี่ยวิวดีสุดๆไปเลยนะครับฝั่งนู้นพี่บุญชัยครับคือผมสงสัยมากเลยว่าพอถึงฤดูเก็บเกี่ยวเนี่ยมันเป็นช่วงไหนครับแล้วเราจะต้องทำยังไงบ้างครับ
มันเป็นช่วงเดือนตุลา
อืม
ต้นไปครับผลเชอรี่เริ่มสุกแล้วเราก็เริ่มทยอยเก็บเฉพาะเม็ดที่แดง
อืม อันนี้ผมสงสัยผมขอถามเพิ่มนิดหนึ่ง ทำไมถึงเรียกว่าผลเชอร์รี่ครับ
เมล็ดที่สุกเป็นสีแดงถึงจะเรียกว่าเป็นเมล็ดเชอร์รี่เชอร์รี่สีแดง
ผมสงสัยนึกว่าแถวนี้ปลูกเชอร์รี่ด้วย <laughs> กาแฟแก้วหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องรสชาตินะครับแต่ป่าเนี่ยก็อยู่รอดคนก็อยู่ได้ด้วยนะครับ
นอกจากการที่MiVanaเข้ามาซื้อผลผลิตของเกษตรกรเองเกษตรกรยังได้ค่าออร์แกนิกพรีเมียมที่เพิ่มจากราคาท้องตลาด2บาท50 สตางค์ต่อ 1 กิโลเชอรี่ การปลูกใต้ร่มเงาไม้ใหญ่แบบนี้นะครับชาวบ้านเองก็ยังได้ค่า shade grown ที่เป็นค่าการดูแลรักษาผืนป่าของเกษตรกรเพิ่มอีก 1.5 บาทต่อกิโลเชอรี่ครับ
เอาจริงๆนะคือมันได้หลายเด้งมากเลย
ใช่ครับ
ได้หลายเด้งมากเลยนะครับ
MiVana เองอ่ะยังมีเงินพัฒนาชุมชนที่แถมให้กับเกษตรกรอีก ไว้สำหรับในการพัฒนาหมู่บ้านทำถนนทำระบบไฟฟ้าประปา หรือว่าช่วยเหลืองานในชุมชนเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างครับผม
ผมว่าผมย้ายมาอยู่ที่นี่ดีกว่า
<laughs> ย้ายมาปลูกกาแฟเพิ่มครับ
ถึงแม้ว่าผมจะใช้เวลาไม่นานกับการทดลองใช้ชีวิตเป็นชาวสวนกาแฟ แต่ระหว่างที่ผมได้พูดคุย พร้อมกับช่วยงานพี่ๆไปนั้น ได้รับรู้ถึงพลังงานที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความตั้งใจ ความรักในการดูแลต้นกาแฟกลางผืนป่าแห่งนี้ ต้นกาแฟก็คงจะเป็นเหมือนต้นกล้าของชีวิต ที่เกษตรกรทุกคนอยากจะหล่อเลี้ยงให้เติบโต เพื่อสร้างรายได้ให้กับคนที่เขารัก ได้สร้างผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ เพื่อตัวเอง สังคม ให้ลูกหลานในอนาคตเช่นกัน ผลพลอยได้จากความรักเหล่านี้ ก็ถูกสกัดมาเป็นกาแฟชั้นเยี่ยมของMiVana ที่อยากให้ทุกคนได้ลิ้มลอง และรักษาผืนป่าในประเทศเราไปด้วยกันครับ ในการเดินทางครั้งนี้ยังไม่ถึงบทสรุปและยังมีอีกหลายมุมมองของการปลูกกาแฟในป่าแห่งนี้ ให้เรียนรู้อีกหลายหมู่บ้าน เดินทางไปรับประสบการณ์ใหม่ๆ ด้วยกันกับผมในคลิปต่อไปนะครับMiVana Living Together Growing Together MiVana ปลูกมาจนโต